เรามันก็กับไม่บ่อย มันมาได้เลย
สวัสดีค่ะ
บ่อยมันอยู่เนี่ยไปเกา
วันนี้วันที่สิบหกนะคะ
ไป
สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ มาดูพ่อดีกว่าพ่อเล่าอะไรให้ฟัง
เจอกัน เจอกันเหรอ
พ่อเล่าอะไรให้ฟังดูดิ
บ่อยบ่อยไปละ
มันเปิดไฟแล้ว
เหรอ
ตอนนี้ประมาณตีห้าแล้ว
เออ สบาย
ตีห้าห้านาที
เออ ไปไปละ
<laughs>
ไปไปละ
ไหว้พระ พ่อจะไปไหน
พ่อจะเอา พระพุทธรูปขึ้นไป พระพุทธรูปแต่ว่าก็พ่อไม่ได้ฟัง บ่อยไม่ได้ ไปรูป ไปรูป เขาจริง แล้วว่าก็ ใครมานั่งก่อน
อ่าแล้วมันไปกับพ่อป่ะ
เออ ไปละ
ก็พ่อบอกว่าจะไปเอาพระพุทธรูปไปไหน
เออ เออพระพุทธรูปขึ้นไปบูชา
ไปเมื่อไหร่
ก็ขึ้นไปเลยละ ไปเลยละ
ไปมาแล้วเหรอ
กำลังจะไป
อ้าว
กำลังจะไป
ไปคนเดียวเหรอ
ไปคนเดียว ไปว่าบ้านก็บังเอิญไม่เห็นบ่อนแล้วใช่อยู่ในโรงเรียน ไอ้บ่อนมันได้ ทุกทีบ่อนจะพ่อไหว้พระมันจะมีบ่อน มันจะมีรูปบ่อน
รักพ่อนะ
มันมีจะมีบ่อนรูป
รักพ่อ
ร่างเอา ไปวัดหรือว่า ยังไงก็ไม่รู้ นี่จะขึ้นไปละ เอาพระพุทธรูปขึ้นไป สองลูก เราขึ้นไปสองลูก จะเอาขึ้นไปบูชา บ่อยมันบังเอิญ ไม่รู้ยังไงจะมี ผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ ก็ดู มาเลย จะขึ้นไปอ่ะ เออ
ทำไมรีบขึ้นไป
เออ
ทำไมรีบขึ้นไป
เราขึ้นไปว่า เอาเอา เอาเอา
นี่เป็นไรป่ะเนี่ย
เออ
เป็นไรป่ะ
เออ
หายใจปกติป่ะ
เออ
ฮะ
เออ เออหาที่ที่รับก็
เดี๋ยวเอาน้ำให้ น้ำนะ
ก็ขึ้นไป
จะขึ้นไปตอนนี้เหรอ
เออ
เอ้า ไปแต่เช้าเลยนะเนี่ย จะตีห้าเอง
เออ เออ
อืม
ไม่ยาวอ่ะ
ตีห้าเอง
เออ
จะไปตั้งแต่ตีห้าเลยเหรอ
เออ ไม่ว่า
พ่อเล่าอะไรก็ไม่รู้ พ่อเขาเล่าอะไรให้ฟังก็ไม่รู้
คนดีมาก
อ่ะกินน้ำกินน้ำ น้ำพ่อกิน
คนดีมากมาก
พ่อหิวน้ำ กินน้ำป่ะเนี่ย
เออ
วันลุกมากินน้ำ
กินน้ำ เออไม่ไม่รักน้ำ
เออ ไม่เลื่อนเนี่ยอ่ะ อ่ะลุกมากินน้ำอ่ะ
เออ
พ่อหิวน้ำ
กินน้ำก็
เดี๋ยวพ่อกินน้ำก่อนนะ
มีความสุข สามัคคี
มีความสุขอ่ะ
เออ
อืม
แม่พ่อแม่มีเออ เราลืมไป
รักพ่อนะ
ไม่รู้ เออ เออ
โอ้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 สำลักสำลัก
มีแล้ว